大家好，同学们好。你好ค่ะ ได้ยินเสียง老师ไหมคะ 你好
你好，老师。
你好 ครั้งที่แล้วเราเรียนบทที่สองไปแล้วเนาะ第二课第二课ก็คือเรื่อง今天气温多少度เราจะมาทบทวนคำศัพท์เชิงสือกันหน่อยนะคะ ผู้สีเชิงสือเปิดไปหน้า17ค่ะ ถ้าตอนนี้มีหนังสืออยู่เปิดไปหน้า17นะคะ打开书17页เปิดไปหน้า17พร้อมเรียนกันหรือยังคะ准备好了吗ทบทวนคำศัพท์กันเนาะ ถ้าเราซื้อไม่ได้อ่านให้ฟังสามารถอ่านเองได้ไหมคะ ตัวอะไรเอ่ย บอกให้ไปท่องจำพยัญชนะมา ข้างหน้าเป็นพยัญชนะ ข้างหลังเป็นสระค่ะ ใครตอบได้ ตอบมาเลยนะคะ เราซื้อไม่ได้ว่า ตอบผิดไม่เป็นไรค่ะ ตอบได้ไหมตัวนี้ออกเสียงว่าเลอนะคะ เลอก็คือเสียงลอลิงกับสระเอิงเป็นลอเอิงเลิงบวกเสียงวรรณยุกต์ที่สามเป็นเหลิง เหลอคำนี้แปลว่าหนาว ครั้งที่แล้วเราซื้อสอนคำศัพท์ไปแล้วนี่อ่านไม่ได้เลยเหรอคำนี้ล่ะคะคำสั้นๆคำนี้อ่านว่า นหาไทยอ่านได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เลอ เลอคำนี้แปลว่าร้อนนะคะใครที่ไม่ได้หรือไม่ได้เข้าเรียนชั่วโมงที่แล้ว จดตามเราซื้อบอกนะคะคำที่สามค่ะ เหลี่ยงควาย เหลี่ยงควายแปลว่าเย็นสบายค่ะคำที่สี่ หนวนหัว หนวนหัวแปลว่าอบอุ่น ทันไหมคะ ตอนนี้ถ้าเป็นคำศัพท์ก็อยู่หน้า18แล้ว หนวนหัวแปลว่าอบอุ่นข้อที่ห้าค่ะเซี่ยเฉวย เซี่ยเฉวยแปลว่าหิมะตกนะคะ ข้อที่6ค่ะ ตาเลย ตาเลย แปลว่าฟ้าร้อง ข้อที่7ค่ะ ชี่เหวินชี่เหวินแปลว่าอะไรเอ่ย เรื่องที่เราเรียนอยู่ ตอนนี้เราเรียนเรื่องอะไรอยู่คะ
อุณหภูมิค่ะ
ถูกต้องค่ะ ชี่เหวินแปลว่าอุณหภูมิ ข้อที่8ตัวชาวแปลว่าอะไรคะ ตัวชาว
กี่เท่าไหร่ค่ะ
กี่หรือเท่าไหร่ ลองอ่านคำนี้สิ ตัวเตอ กับสระอู ตออู บวกเสียงสี่เป็น กัมปนาทเปิดไมค์ตอบค่ะ ข้อ9
ตู้
ตู้ถูกต้องค่ะ คำนี้แปลว่าองศานะคะ ข้อที่10จั่วโย่แปลว่าประมาณ หรือซ้ายขวา หลิงเซี่ย หลิงเซี่ย ตัวนี้แปลว่าติดลบนะคะ ข้อที่12เซี่ยงกัง เซี่ยงกังแปลว่าอะไรเอ่ย เซี่ยงกัง
ฮ่องกง
ฮ่องกงถูกต้องค่ะ เราจะยังอยู่ในประเทศอยู่นะ หรือจังหวัดอยู่นะม่านกู ใครตอบได้เปิดไมค์ตอบเลยนะคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ ข้อที่14ชิงไม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ อันนี้ไม่มีหนังสือในหนังสือแล้วนะคะ จะมีในบทความที่เราสื่อสอนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเป่ยจิ้ง เป่ยจิ้งแปลว่าอะไรเอ่ย ลองเปิดย้อนกลับไปดูหน้าที่เป็นช่วงอีช่วงสนทนา หรือเคอร์เวิน เป่ยจิ้ง ประเทศไทยหรือเปล่า หรือประเทศไหน เป่ยจิงคือที่ไหนคะ เป่ยจิง เป่ยจิงก็คือปักกิ่งนะคะ ข้อที่16อันนี้ยังไม่เคยสอนและไม่มีในหนังสือ ขงจิ้ง ขงจิ้ง อันนี้สามารถจดเพิ่มเติมในหนังสือเรียนได้นะคะ ขงจิ้งตัวนี้แปลว่าขอนแก่นค่ะ ถ้าจังหวัดขอนแก่นเรียกว่าขงจิ้งฝู ขงจิ้งตัวนี้แปลว่าขอนแก่นนะคะ อันนี้ข้อสุดท้ายแล้วเทียนชี่ยื่อเป่า เทียนชี่ยื่อเป่า แปลว่าพยากรณ์อากาศนะคะ คำศัพท์หมดแล้ว17คำ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะ ถ้ามีเวลาว่างกลับไปทบทวนนะคะ โอเคไหม คำศัพท์เยอะนิดหน่อยป.6 ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดทบทวนค่ะเครื่องถังเนียนฉีเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมฝึกฝนการอ่าน อ่านทั้งหมดจะมี6ช้อย6ตัวเลือก เรามาอ่านทีละคำสิ ข้อ A อ่านว่าอะไรเอ่ย ในคำศัพท์ที่เราซื้อพาอ่านตะกี้มีนะคะ ที่แปลว่าประมาณอะ กัมปนาทตอบได้ไหม ไม่ได้ พิมธิดา คำนี้อ่านว่าจั่วโยนะคะ อุตส่าห์อ่านให้ฟังแล้วรอบนึงคำที่สองที่แปลว่าอบอุ่นค่ะ เกศินีตอบข้อนี้ค่ะ หายแล้วเกศินี หรือกินผัดไทยไปอยู่ที่อื่นแล้ว อิ่มแล้วไปล้างจานอยู่แล้วคำนี้อ่านว่าหนวนหัวนะคะ แปลว่าอบอุ่นคำนี้ค่ะ ติดลบ หลิงเซี่ย ข้อดี เลอแปลว่าร้อนข้อ E ตาเลย ข้อ F เซี่ยเฉวยเขียนความหมายกันเอาเองนะ สอนป.6 มันเหงาเนาะ ไม่มีใครเปิดไมค์ ไม่มีใครอยากคุยกับเราซื้อเลย มาดูแบบฝึกหัดข้อแรกกันค่ะ แบบฝึกหัดจะมีทั้งหมด5ข้อ แต่ว่าตัวเลือกมีทั้งหมด6ข้อ เรามาดูทีละคำนะคะ今天有雨气温25度很凉快เราจะมาแปลทีละคำกัน今天แปลว่าอะไรเอ่ย อยู่ในวงที่อยู่ในกรอบสีฟ้า今天วันนี้พรุ่งนี้หรือเมื่อวาน
วันนี้
วันนี้ค่ะ
วันนี้โยแปลว่าอะไรคะโยโยอยู่ตัวนี้มีฝนนะคะ ถ้าโยคำเดียวแปลว่ามี อยู่ตัวนี้แปลว่าฝนวันนี้มีฝนชี่เหวินหัวข้อหลักของเรื่องนี้เลยค่ะ ที่เราเรียนอยู่ อุ่นอะไร อุ่นอะไร
อุณหภูมิค่ะ
อุณหภูมิ25度คือกี่องศาคะ25度
25
25
25ถูกต้องค่ะ25องศาทีนี้เรามาดูอันที่อยู่ด้านหลังวงเล็บนี้เขาบอกว่าเหินเหลียงควายเหินเหลียงควายเหินที่อยู่ในกรอบสีเขียวแปลว่ามากนะคะเหลียงควายแปลว่าอะไรเอ่ยเหลียงควายมีในคำศัพท์ที่ทบทวนให้
เย็นสบาย
เย็นสบายถูกต้องค่ะ ทีนี้เราลองมาแปลประโยคนี้ให้มันดูเป็นภาษาที่สละสลวยขึ้นซิวันนี้มีฝน อุณหภูมิ 25 องศา เย็นสบายมากเลย เราน่าจะตอบข้อไหนดีคะ 25 องศาเนี่ยอบอุ่นหรือเปล่า ลองเดามาเลยค่ะ ตอบได้ไหม
อบอุ่น
อบอุ่นเหรอ วันนี้มีฝนอุณหภูมิประมาณ 25 องศาเย็นสบายมากเลย ในรูปประโยคยังไม่มีคำไหนคะ
อบอุ่น
เย็นสบายมากเลย
อบอุ่น
ยังไม่ใช่ค่ะตอบใหม่
มา
ประมาณภาษาจีนพูดว่า จัว จัว ข้อนี้ตอบ A นะคะ จัวโยประมาณ 25 องศา เพราะว่าอุณหภูมิเขาก็บอกเป็นตัวเลขแน่ชัดอยู่ แต่ว่า 25 องศาเราไม่สามารถบอกได้เนาะว่ามันร้อนหรือมันอบอุ่นแล้วแต่ เขตประเทศนั้นๆ โอเคไหมคะ เราใช้คำว่าประมาณนะคะ ในข้อที่1ตอบ A ค่ะ ต่อไปเราดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2โจทย์มีอยู่ว่า今天很冷3度ด้านหลังวงเล็บอ่านว่าซานตู้นะคะเรามาแปลทีละคำกันเหมือนเดิมค่ะจินเทียนก็คือวันนี้เหินแปลว่าอะไรเอ่ย อดิเทพตอบได้ไหมคะ เหินแปลว่าอะไรเอ่ย เหินตัวนี้แปลว่ามากนะคะเลิงตัวนี้ แปลว่าอะไรคะเลิง มีในคำศัพท์นะ กันตภพตอบได้ไหมคะ
หนาวครับ
หนาวถูกต้องค่ะวันนี้หนาวมากแล้วดูด้านหลังวงเล็บค่ะเขาบอกว่าซานตู้ซานตู้คือกี่องศาคะ
3 องศา
หนาวขนาดนี้3องศาน่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ
หิมะตก
หิมะตก
หิมะตกเหรอ หิมะตกต้องติดลบหรือเปล่า แต่เขาบอกว่า3องศา ตอบข้อไหนเอ่ย ถ้าหิมะตกมันจะอยู่ด้านหลัง ของอันนี้นะคะ ของซานตู้ต้องบอกอุณหภูมิก่อนค่อยจะบอกว่าหิมะตกได้ตามรูปประโยคนะคะ ตัวนี้ใช้คำว่าหลิงเซี่ย คือตอบข้อ C ค่ะหลิงเซี่ยอุณหภูมิติดลบ3องศา ใครไม่ทันเขียนความหมายลงไปนะคะเราซื้ออุตสาห์เขียนภาษาไทยไว้ให้ ข้อ3โจทย์มีอยู่ว่าซื่อเย่ท่ายขวาเทียนชี่เหินจุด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 ชี่เหวินจ้าย ชี่เหวินจ้ายซ่านฉืออู่ตู้จัวโย่ มาแปลทีละคำกันค่ะ ซื่อเย่คืออะไรคะรู้จักไหมเป็นเดือนใบ้ให้ว่าเป็นเดือนเดือนที่สี่ เดือนอะไรเอ่ยเดือนที่สี่
เมษาครับ
ซื่อเย่แปลว่าเดือนเมษายน ไท่กวาไท่กวาคือประเทศไหนคะ
ประเทศไทยครับ
ประเทศไทย เทียนชี่แปลว่าอากาศนะคะ เหินตัวนี้แปลว่ามาก ดูข้างหน้าประโยคแล้วเดือนเมษายนประเทศไทยอากาศมาก มาดูด้านหลังวงเล็บกันค่ะทีนี้ ชี่เหวินเหมือนเดิม อุณหภูมิ เอา แป๊บหนึ่งค่ะชี่เหวินแปลว่าอุณหภูมิจ้ายแปลว่าใคร share screen คะ ปิดเดี๋ยวนี้ค่ะ แชร์ทำไม ไม่เห็นหรอว่าเราซื้อสอนอยู่ เห็นหน้าจอเราซื้อหรือยังคะ
เห็นแล้วครับ
เมื่อกี้ใครแชร์
เออครับ
ฮะ
เออครับ
ไม่แชร์เล่นอย่างนี้นะคะวิชาอื่นก็ห้ามทำเล่นจ้ายแปลว่าตอนนี้หรือปัจจุบันเองนะคะจ้ายที่อยู่ในกรอบสีชมพู ซานฉือตู้กี่องศาคะซานฉือตู้
30
30องศาจัวโหย่แปลว่าประมาณแสดงว่าประเทศไทยตอนนี้ร้อนมากอุณหภูมิประมาณ30องศา
องศาครับ
อ้าวเราซื้อ เผลอบอกคำตอบไปแล้ว ก็คือตอบร้อน เพราะว่ามันขาด การบอกสภาพอากาศเนาะว่าตอนนี้ร้อนหรือหนาวเพราะว่าบอกอุณหภูมิมาแล้วเรียบร้อย เดือน4ของประเทศไทยก็น่าจะร้อนสุดๆน่าจะตอบหิมะตกก็ไม่ได้เนาะประเทศไทย <laughs> ตอบข้อดีค่ะ ข้อที่สี่十二月是北京最热的时候常常十二月คือเดือนอะไรคะเป็นเดือนเหมือนเดิมเดือนที่12
วาครับ
อ่ะฮะธันวาสี่เดือนที่12อ่ะ十二月แปลว่าเดือนธันวาชื่อตัวนี้แปลได้หลายความหมายนะคะแปลได้ทั้งเป็นทั้งอยู่ทั้งคือแล้วแต่รูปประโยคนะคะเป่ยจิงคือที่ไหนขอนแก่นหรือเปล่าเป่ยจิงเป่ยจิงแปลว่าปักกิ่งนะคะ
ธันวา
จุ้ยตัวนี้เราน่าจะยังไม่เคยเจอกันจุ้ยตัวนี้แปลว่ามากที่สุดนะคะมากกว่าคำว่าเหินอีกนะตัวนี้เลิงตัวนี้หนาวเตอแปลว่าของค่ะแสดงความเป็นเจ้าของเช่น我的妈妈我的女朋友我的男朋友时候แปลว่าช่วงเวลานะคะ时候ที่อยู่ในกรอบสีชมพูช้างช้างตัวนี้แปลว่าบ่อยๆหรือมักจะบ่อยครั้งอะไรประมาณนี้นะคะลองแปลเป็นประโยคที่สวยงามซิไหนใครแปลได้แปลเป็นประโยคที่ฟังแล้วแบบรู้เรื่องนะเราน่าจะเติมอะไรดี
หิมะตก หิมะตก
หิมะตกเหรอทำไมรู้ทำไมตอบหิมะตกกัมปนาทบอกเหตุผลกับเราซื้อค่ะทำไมถึงตอบหิมะตกเพราะอะไรเอ่ยเพราะในโจทย์บอกว่าเดือนธันวาคมที่ปักกิ่งเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่หนาวที่สุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนาวที่สุดก็เราดูจากชอยแล้วเราเหลือคำว่าหนอนหัวกับหิมะตกถ้าหนาวที่สุดก็คงตอบอบอุ่นไม่ได้เนาะข้อนี้ตอบ F ค่ะหิมะตกงงไหมคะไม่งงแต่ก็ไม่ตอบเลยข้อที่ห้าค่ะซื่อเย่เต๋อเป่ยจิงเหินจุดจุดจุดหัวคายเหรอชู่รื่อเหรอซื่อเย่เป็นเดือนเหมือนเดิมค่ะเดือนที่สี่เดือนอะไรเดือนที่สี่นับนิ้วแล้ว
เมษาครับ
เดือนเมษาเต๋อเป่ยจิงเต๋อแปลว่าของเป่ยจิงแปลว่าเธอก็เปิดไมค์ตอบสิ
ปักกิ่ง
เก่งค่ะ
ปักกิ่งเฮินแปลว่ามากนะคะเรามาดูหลังวงเล็บค่ะหัวตัวนี้แปลว่าดอกไม้นะคะคายแปลว่าเปิดหรือบานออกเคยได้ยินเราซื้อพูดไหมที่เราซื้อพูดว่าตาคายชูตาคายชูก็คือเปิดหนังสือไงเราซื้อพูดออกจะบ่อยนะ บานหรือเปิดออกนะคะ เลอตัวนี้แปลว่าแล้ว ชู่ตัวนี้แปลว่าต้นไม้ ลี่ตัวนี้มาจากคำว่าลุยเซอร์นะคะลุยเซอร์ที่แปลว่าสีเขียว แต่พออยู่ในรูปประโยคเราสามารถตัดคำว่าเซอร์ออกไปได้เลย เลอตัวนี้ก็แล้ว ลองแปลเป็นประโยคที่เราอ่านแล้วน่าจะเข้าใจ
อบอุ่น
เดือนของปักกิ่งเหรอ
น่า
เดือนเมษา ของปักกิ่ง อบอุ่นเหรอ ทำไมถึงตอบว่าอบอุ่นเอ่ยเพราะว่าดูเฉลยใช่ไหม
ดู ไม่ได้เปิดหนังสือครับ
อ่า โอเคค่ะ ข้อนี้ตอบว่าอบอุ่น เพราะว่าเดือนที่สี่ของปักกิ่งก็เป็นฤดูใบไม้ผลิอบอุ่นเหมือนกันค่ะ เหมือนกับประเทศไทยแต่ไม่ร้อนสู้ประเทศไทยหรอก เดือนที่สี่ของที่นู่นจะเป็นฤดูใบไม้ผลิดอกไม้บาน ต้นไม้มีสีเขียวอะไรประมาณนี้นะคะ ในข้อที่ห้า หมดแล้วสำหรับกิจกรรมฝึกฝนการอ่านต่อไปจะเป็นกิจกรรมฝึกฝนการฟังค่ะ เขาบอกว่าฉิงส่วนเจอเจิ้งเช่ตาอันจงเลือกคำตอบที่ถูกต้องต่อไปนี้ เปิดหนังสือหน้า19นะคะ ถ้าใครมีหนังสือเรียนอยู่ มันจะมีช้อยอยู่ทั้งหมด3ข้อ มีทั้งหมด5ข้อนะคะ แต่ละข้อมีช้อย3ข้อมี A มี B มี C เราซื้อจะอ่านให้ฟัง3รอบ แล้วใส่เครื่องหมายถูกต้องหน้าที่ช่องว่างนั้นๆนะคะ ดูเฉลยไม่ได้นะข้อนี้เพราะว่า เราซื้ออ่านเองเราซื้อไม่ได้เปิดเทป
เราชื่อขาทำไปแล้วค่ะ
ทำแล้วเหรอ
ทำแล้วค่ะ
ทำแล้ว โอเค ลองทำใหม่ไหม โอเค อันนี้เราซื้อจำไม่ได้ เราจบแล้วบทที่2 ชั่วโมงหน้าเราค่อยจะขึ้นบทที่3เนาะ ทีนี้เอาเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ เล่มแบบฝึกหัดเรายังไม่เคยทำสักบทเลยใช่ไหม ตั้งแต่หน้าที่7หน้าที่7บทที่1ค่ะจินเทียนเทียนชี่จินไม่ยาก เห็นไหมคะที่เป็นรูปแบบนี้ หน้า7เขาคำสั่งมีว่าจงวงกลมคำศัพท์ที่ได้ยินต่อไปนี้เราซื้อจะอ่านให้ฟัง2รอบนะ แล้วก็วงกลมได้ข้อละ1รูปเท่านั้น พร้อมหรือยังคะ เอาคำว่าอะไรดี กัวเฟิง กัวเฟิงคำไหนเอ่ยวงกลมไปค่ะ ข้อที่สองนะคะเซี่ยหยู่ เซี่ยหยู่ ข้อที่สามค่ะฉายหง ฉายหง ข้อที่ห้ามีรูปอะไรบ้างเนี่ย เอาคำว่า เซี่ยหยู่ ทีนี้เราจะมาเฉลยทีละข้อ ข้อหนึ่งเราซื้อบอกว่ากัวเฟิงคือรูปที่เท่าไหร่คะ
รูปที่สองค่ะ
รูปที่สองกัวเฟิงแปลว่า
ลมแรง
ลมแรงข้อสองเราซื้อบอกว่าเซี่ยหยู่
ฝนตก
ตก
ฝนตกเป็นรูปที่เท่าไหร่เอ่ย
รูปที่หนึ่ง
รูป A ใช่ไหม ข้อที่สามฉายหงคือข้อไหนคะ
ข้อสามค่ะ
สี่
ข้อสี่ข้อที่สี่ซ้ำกันกับข้อสองเซี่ยหยู่แปลว่าฝนตกเนาะทีนี้ดูหน้าต่อไปค่ะหน้าที่8เลือกอักษรจีนมาเติมให้ตรงกับพินอินที่กำหนดให้ ก็คือในกรอบสี่เหลี่ยมที่มีทั้งหมด8กรอบเนี่ย จะมีพินอินให้อยู่ข้างล่างแล้วนักเรียนเลือกตัวฮั่นจื้อตัวอักษรจีนลงมาเติมให้ถูกต้องโอเคไหมคะหนังสือแบบฝึกหัดเราซื้อจะให้ส่งตอนที่เราเปิดการเรียนการสอนปกติมาส่งได้ที่ห้องป .4/3 แต่ว่าระหว่างที่เราเรียนออนไลน์อยู่แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนี้ไปก่อนนานๆทีถึงจะมีใบงานให้เนาะ ซานตัวไหนเอ่ยลองเติมเข้ามาค่ะ ซานตัวนี้ไม่ได้แปลว่าสามนะ อันนี้เราซื้อขอสั่งไว้นะคะ หน้า8กับหน้า9หน้า9เขาบอกว่าจงโยงเส้นจับคู่แล้วเติมคำตอบลงในวงเล็บพร้อมพินอิน อย่างยกตัวอย่างเช่นคำว่ามู่กูนะคะ ตัวอักษรจีนตัวไหนคู่กันก็เอามาเติมด้านหลังตัวนั้น แล้วก็เขียนพินอินลงไปด้วย อันนี้ถ้ามีเวลาว่างก็ค่อยทำนะคะ ข้อ10หน้า10เหมือนกัน จงเลือกประโยคมาเติมหน้ารูปภาพให้ถูกต้อง อันนี้สามารถทำได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังไม่มีกำหนดส่งค่ะ ต่อไปเปิดไปหน้า12ค่ะ เราซื้อจะอ่านเหมือนเดิม แล้วก็วงกลม แล้วเราซื้อจะปล่อยแล้ว หน้า12ค่ะตาคาชูเออชือเออเย่ บทที่2รูปแรก มีรูปอะไรบ้างเนี่ย เอาคำว่าเลิกค่ะ ข้อแรกเลิก ข้อ2ค่ะเลี้ยงควาย เลี้ยงควาย ข้อ3หนวนหัว หนวนหัว และข้อที่4ค่ะ เซี่ยเฉวย เซี่ยเฉวย จบไปแล้ว4ข้อ ทีนี้เรามาเฉลยกันเหมือนเดิมค่ะ ข้อ1ตอบรูปที่
สอง
2ถูกต้อง เราซื้ออ่านว่าเลอเนาะ ข้อที่2ตอบรูปที่
สอง
2เหมือนเดิม อ่านว่ายังไงคะ ดูจากรูปแล้วเป็นคำว่าอะไรเอ่ย
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควายถูกต้องค่ะ ข้อที่3ค่ะ
สามครับ
หนวดหัวแปลว่าอบอุ่นนะคะ ข้อที่4
หนึ่ง
ข้อ A ค่ะเซี่ยเฉวยแปลว่าหิมะตกนะคะ เราซื้อสอนจบแล้ว ปากมีการบ้านนิดหน่อย หน้า8ถึงหน้า10ในเล่มแบบฝึกหัดเนาะ โอเคไหมคะ เป็นคำศัพท์เก่าที่เราเคยเรียนกันตอนบทที่1โอเค วันนี้เราซื้อสอนจบแล้ว วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้าเรียนกันตั้ง16คนนะคะป.6 เซียเซียค่ะ เซียเซียถงเฉเมินใจเจียน เอาเราซื้อออกไม่ได้ โอเคค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย